สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหนนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่ง ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหนนะคะ เรามาดูกัน คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหน นะคะ ก็มีบ้างนะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มีมากมายอะไร เพราะว่าคุณมองโลกตามความเป็นจริง ส่วนมากคุณก็จะได้พบกับ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะได้มีเวลาไปมีอารมณ์สุนทรีมากมายเท่าไหร่นักนะคะ นะคุณอาจจะเจอเรื่องหนักๆ เรื่องหน่วงๆในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง แบบที่เป็นการจบล้มพังนะคะ หรือเป็นการไฟกับคนอื่น หรือต้องผจญกับความแรงทางอารมณ์ของคนอื่นนะ หรือแม้แม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะคะ นะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะ ไม่ได้จะมีอารมณ์สุนทรีมากนักนะคะ นะ แต่คุณก็พยายามที่จะหาโอกาสหาเวลาก็ได้นะคะ ที่จะไปพบกับความสุขทางใจ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกจากเรื่องที่มันไม่สบายใจ เรื่องที่มันค้างคาใจอยู่ โดยใช้ความสุนทรีนี่แหละนะคะ นะ ซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าส่วนมากนะ คุณก็มักที่จะ ปลีกวิเวกนะไปอยู่คนเดียว หรือนะอาจจะท่องในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เพื่อไปหาความสุนทรีในนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริงที่มันก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเอาการเลยทีเดียวนะคะ ยามที่คุณมีอารมณ์สุนทรีคุณก็อาจจะ ชอบอยู่แบบคนเดียวเงียบๆสงบๆนะคะ มีของที่ชอบมีสิ่งที่ชอบอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ดื่มด่ำกับมันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษ นะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ถ้าเหนื่อยนักนะคะก็พักเสียก่อน นะกับการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตนะคะ ยังไงมันก็ต้องต่อสู้อยู่วันยังค่ำนะจบเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องใหม่ก็มานะมันก็หมุนวนไปอยู่แบบนั้นนะคะไม่ว่าจะ ในตอนนี้หรือในอนาคตนะคุณก็จะต้องเจอกับเรื่องที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน นะก็ควรจะหาเวลาที่จะมีอารมณ์สุนทรีมั่งนะคะเพื่อเป็นการพักผ่อนทางอารมณ์นะหรือแม้แต่กระทั่งทางกายของคุณก็ได้นะการต่อสู้ยังอีกยาวไกลนะคะหนทางของคุณยังอีกยาวไกลนะดังนั้นก็ เสริมเพิ่มเติมความสุขให้กับตัวเองนะอาจจะ ไปหาความสุขไปหาความที่จะได้เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ หรือไปหาคนที่คุณรักนะ ไปหาคนที่จะสร้างอารมณ์สุนทรีให้กับคุณได้นะคะเพื่อจะได้เสริมพลังให้กับคุณนะเพื่อจะได้ไปมีแรงพลังที่จะต่อสู้ในวันข้างหน้านะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะในวันข้างหน้านะมันก็จะต้องทำใจของตัวเองให้มีความสุขซะก่อนนะคะมันถึงจะมีแรงกำลังนะมีกำลังใจที่จะไปต่อสู้นะคะก็ไปหาความสุนทรีนะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการงานก็คือในยามกลางคืนนะคะนะคุณก็อาจจะไปหาความสุขใส่ตัวเองนะแต่ละคนแต่ละท่านก็คนละรูปแบบบางท่านก็ชอบที่จะดูพระจันทร์ก็ได้นะคะบางท่านก็ชอบที่จะ นอนหลับพักผ่อนในที่ที่มันสงบนะคะอย่างมีสุนทรีนะบางท่านก็อยากที่จะไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงก็ได้นะคะนะเล็กๆหรือจะจัดใหญ่เล่นใหญ่ก็ได้นะคะก็อยู่ที่ว่านะจะประมาณไหนนะคะที่จะเหมาะสมนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหนนะคะ เรามาดูกัน คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหน นะคะ เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนนิ่งๆนะเขาเห็นว่า ในความที่คุณนิ่งนะแต่คุณก็มีการปรับนะคะมีการปรับมีการปรับยืดหยุ่นในตัวเองนะถ้าจะให้ไปสุนทรีกับเพื่อนกับฝูงนะไปทำอะไรที่มันมีความสุขทางใจ ก็ไปได้ นะคะแต่ว่าส่วนมากแล้วนะคุณก็ชอบที่จะอยู่นิ่งๆอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ นะอยู่กับตัวเอง หรือบางท่านบางคนก็ชอบที่จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรม นั่นนั่นเป็นความสุนทรีในแง่มุมของคุณนะคะที่จะไปหาความสงบสุขหาความสวยงามในชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในเรื่องการกินดื่มเที่ยวก็มีบ้างบางครั้งคราวนะแต่ที่คุณทำค่อนข้างจะเป็นประจำสม่ำเสมอนะทำบ่อยๆทำแบบ หนักแน่นมั่นคงนะก็น่าจะเป็นการปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองนะ อยู่กับ สิ่งที่คุณโฟกัสอยู่น่าจะเป็นในเรื่องของสมาธินะก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ ใครจะมาชวนไปหาความสุนทรีที่ไหนในขณะที่คุณนั่งสมาธิหรือในขณะที่คุณปลีกวิเวกคุณก็ไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าคุณก็น่าจะค้นพบความสุขในชีวิตของคุณอย่างแท้จริงแล้วนะที่มันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ด้วยนะจากการปลีกวิเวกของคุณนี้นะคะคุณอาจจะ ปลีกวิเวกหรือทำสมาธิจนมีความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้คุณตัดจากโลกทางโลกียะได้พอสมควรนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีการปรับยืดหยุ่นนะคะก็ ก็เลยอาจจะมีเพื่อนมีฝูงมาชักมาชวนบ้างคุณก็โอเคคุณก็ไปนะคะก็ถือว่า นะเป็นอะไรที่โอเคดีงามสำหรับคุณนะคะนะก็คือมีความยืดหยุ่นถึงแม้ว่าจะมีแนวทางนะที่จะหาความสุนทรีใส่ตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแต่ถ้าจะเข้าไปอยู่ในชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาคุณก็ปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า การที่คุณเป็นคนที่ ปรับยืดหยุ่นในตัวเองนะคะมันก็กลายเป็นเสน่ห์ของคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จะชอบนะคะที่จะไป มีความสุนทรีในทางโลกนะ นะคุณอาจจะชอบในทางธรรมมากกว่านะแบบเป็นที่หนึ่งในใจของคุณเลยนะคะแต่คุณปรับยืดหยุ่นได้นะที่จะเอาอกเอาใจคนอื่นก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้คุณดูเป็นคนมีเสน่ห์นะเพราะว่าเหมือนกับว่านะถ้าจะต้องตอบสนองต่อความต้องการของใครๆคุณก็ยอมนะคะคุณก็ยอมนะของตัวเองก็หยุดไว้ก่อนนะในเรื่องของการที่คุณชอบในเรื่องของการ เข้าวัดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือการปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะ นะซึ่งมันก็เลยทำให้คนอื่นเขาก็รู้สึก หลงเสน่ห์ในตัวคุณนะที่คุณก็รู้จักที่จะ แยกแยะนะหรือ เป็นคนค่อนข้างที่จะใส่ใจคนอื่นนะตัวเองก็เอาไว้ทีหลังนะคะ นะแต่บางทีคุณไปก็อาจจะไม่ได้มีความสุขนะในการที่จะไปหาความสุนทรีในทางโลกนะคะนะบางทีคุณไปแล้วก็ มันทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันขัดขัดนะคะหรือรู้สึกก็ไม่อยากที่จะไปตรงนั้นแต่ก็นะยอมนะคะเป็นคนยอมที่จะไปนะเพราะว่าก็ปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นไปตามกระแสนะคะ นะมันเป็นผลดีต่อคุณนะในขณะที่คนอื่นเขามองมานะแต่ในใจของคุณคุณก็อาจจะรู้สึกแย่เหมือนกันนะที่จะต้องไปแบบนั้นนะคะเพราะว่าโดยปกติโดยเนื้อแท้ของคุณก็ชอบที่จะอยู่ในที่สงบสงบแบบ อยู่คนเดียวด้วยนะไพ่ก็เลยอยากจะออกมาบอกคุณว่า มันเป็นการดีแล้วนะคะที่คุณมีความยืดหยุ่นในตัวเองสูงนะมันก็อาจจะทำให้คุณได้ไปพบอะไรใหม่ๆนะคะได้ไปพบสิ่งใหม่ๆนะสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบแต่มันก็อาจจะทำให้คุณได้ค้นพบก็ได้นะคะแล้วมันก็ นะจะเป็นประสบประสบการณ์ของคุณที่จะไปในอนาคตนะคะมันก็เป็นอะไรที่ ทำให้คนอื่นเขารู้สึกชอบคุณด้วยนะในเรื่องที่คุณปรับยืดหยุ่นนี้นะคะนะแต่เรื่องของการนั่งสมาธินะไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าคุณทำแบบนี้มันโอเคนะแล้วมันก็ จะเป็นผลดีกับคุณนะก็เหมือนกับทั้งสองอย่างนี่แหละนะคะก็เป็นผลดีกับคุณทั้งสองอย่างนะคะนะแต่ก็ให้เน้นให้มันเด็ดขาดนะในเรื่องที่จะทำอะไรที่มันดีๆต่อใจตัวเองนะดีต่ออนาคตของคุณนะคะนะการนั่งสมาธินั่นแหละนะจะทำให้คุณได้ ไปต่อในอนาคตแบบมีจิตแจ่มใสนะมีสมาธิมีปัญญาไม่ติดขัดค้างคานะส่วนเรื่องความสุนทรีในทางโลกก็เพื่อที่จะได้มีคนนะคะหรือได้คบกับเพื่อนแบบที่ไม่ต้องแปลกแยกจากคนอื่นก็ทำให้ชีวิตไม่ติดขัดค้างคาเช่นเดียวกันนะคะก็ดีทั้งสองอย่างทั้งสองฝ่ายนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม ใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหน นะคะเรามาดูกัน คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีขนาดไหน นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์สุนทรีค่อนข้างน้อยนะคะ ที่เป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณจะต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันในชีวิตนะ อยู่ในช่วงที่จะต้องก่อร่างสร้างตัวก็ได้นะคะ จะต้องทำอะไร เพื่ออนาคตนะ ทำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะ นะ จะทำอะไรก็อาจจะ มีความขาดแคลนอยู่นะ มันก็เลยจะต้องสู้แบบที่เรียกว่าท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ จริงๆคุณก็อยากที่จะมีอารมณ์สุนทรีมากๆนั่นแหละนะคะ แต่มัน ขาดแคลนไปซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะมันไม่มีองค์ประกอบอะไรที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนให้คุณได้ไปมีเวลา หรือมีอารมณ์สุนทรีได้มากมายนักนะคะ นะคุณก็อยากจะพบเจอกับสิ่งนั้น อยากที่จะให้มันมีปาฏิหาริย์แบบนั้นนะคะนะแต่เนื่องด้วยนะอาจจะต้องสู้ฝ่าฟันมากๆแบบนี้นะอารมณ์สุนทรีมันก็เลยหดมันก็เลยฝ่ออยู่ข้างในนะคะ นะจะสุนทรีได้อยู่อย่างเดียวที่ จะทำให้คุณรู้สึกดีมากๆก็คือการพักผ่อนนอนหลับนะคะ การนอนหลับนี่แหละสุนทรีสุดแล้วนะสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแสนสาหัสนะในช่วงเวลากลางวันนะทำงานแบบพูดก็ไม่ได้นะคะ จะต้องเก็บเอาไว้นะบ่นไม่ได้พูดไม่ได้นะ จะต้องเก็บกดเอาไว้ดังนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการพักผ่อนนอนหลับนี่แหละนะที่ดีที่สุดนะสร้างความสุนทรีให้กับคุณมากที่สุด ซึ่งบางคนบางท่านนะคะ บางครั้งบางคราก็อาจจะ ไม่มีเวลาแม้แต่จะกระทั่งไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนะ อาจจะนอนสมาธิไปเลยนะคะ หรือนอนแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยเลยนะ two in one ไปในตัวนะคะนะต่างๆก็เพื่อที่จะจะได้มีแรงต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ ให้ชีวิตมีความมั่นคงทางการเงินทางการงาน ชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุขนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า บางทีการที่เคร่งเครียดในการงานมากเกินไปนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องการงานมากเกินไปนะไม่มีความสุขทางใจมันก็ไม่ใช่จะดีนะคะดังนั้นก็สองอย่างนะคะจะต้อง มาแบบที่เรียกว่าเท่าๆกันนะก็คือทั้งจะเป็นผู้ที่มีอารมณ์สุนทรีด้วยนะคะมองเห็นความงามนั้นในสรรพสิ่งต่างๆนะมองเห็นสิ่งที่จะมาทำให้เกิดกำลังใจนะคะ แม้แต่กระทั่งจะมองพระจันทร์มองดอกไม้นะคะหรือมองคู่รักคนรักนะคนที่ เป็นเพื่อนสนิทนะหรือว่าคนที่จะดีต่อใจคุณแค่นั้นนะคะมันก็สร้างความสุนทรีให้กับคุณแล้ว นะดังนั้นไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าก็จะต้องหาความสุนทรีให้ชีวิตบ้างนะคะมันก็จะต้อง มีทั้งสองสิ่งนะทั้งความยากลำบากนะผสมผสานกันไปนะคะนะต้องหาความสุข ให้กับตัวเอง นะแต่สิ่งที่จะเป็นความสุขที่มันจีรังยั่งยืนและมันจะอยู่กับคุณไปตลอดและทำให้คุณมีความสุขในตัวเองนะคะไม่ได้มาจากคนอื่นนะก็คือการนั่งสมาธินี่แหละ นะคะการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะมันจะทำให้คุณมีความสุขทางใจ นะทำให้คุณ จะเป็นผู้ที่มีอารมณ์สุนทรี เพราะว่าจิตใจของคุณมันได้รับการเติมเต็มนะคะมันได้ชาร์จแบตก็ว่าได้นะคะมันก็เลยมองอะไรมันก็ดูสวยงามไปหมดนะคะนะคู่รักคนรักนะจะหน้าตาเป็นยังไงรูปร่างแบบไหนนะคะก็ดูงดงามดูหล่อ smart ไปหมดเลยนะคะเพราะว่าคุณมองโลกในแง่ดีมองอะไรก็จะเห็นถึงความงามเห็นสุนทรียภาพของสิ่งเหล่านั้นนะคะอันมาจาก ทางใจของคุณนะใจที่มันได้รับการเติมเต็มนะจากการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะมองใครก็ดูมีมิตรภาพไปหมด นะสิ่งสิ่งนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้ จิตใจของคุณชุ่มชื่นนะคะมีแรงที่จะไปต่อสู้กับการงานนะงานอะไรต่ออะไรที่อาจจะต้อง มาวนอยู่ในชีวิตคุณแบบนั้นจบงานนี้ก็ต้องไปงานใหม่หรืออาจจะต้องทำหลายๆงานหรืออย่างน้อยก็สองงานขึ้นไปนะมันก็จะได้ นะมองโลกในแง่ดีแล้วก็ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะเหนื่อยก็ยังมองโลกในแง่ดีอยู่ทุกอย่างมีสุนทรียภาพทั้งหมดนะคะมันจะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนมุมมองของคุณเลยนะถ้าคุณได้นั่งสมาธินะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ